สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปสุผู้สุคนพี่น้อง ยายบลสิเฮ็ดหยังบัดนี้บัดนี้ ยายบลจะเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนใส่กระถางของ ต้นไม้พี่น้องอโกนิมา ยายบลจะเปลี่ยนใส่มันออกเพราะว่า เขาต้นเขาเริ่มใหญ่แม่นบ่ เพราะต้นเขาเริ่มใหญ่กระถางมันก็เหมือนจะเล็กลงอย่างสินะพี่น้อง โอ้ตาย ยายบลก็เลยจะเปลี่ยนกระถางออก เปลี่ยนออกจากไซส์เล็กให้มันเป็นไซส์ใหญ่อย่างสินะพี่น้อง จากไซส์ 4ให้มันจากไซส์ 4ให้เป็นไซส์ 6มาเนี่ย ใส่นี่ จากมันใส่ 4ก็สมมติเป็นไซส์ 6พี่น้อง กะจังซี่ละเอ้ยยายบลกะสิงอกงแงกๆอยู่จังซี่ละพี่น้องเอ้ย อ่ะ เฮ็ดงานก็เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานก่อนอยู่ในสวน อยู่ในสวนของตัวเองนี่แหละ สวย อากุนิมาอันนี้จะว่าซื้ออหย่างดอกเขาจะสวยมากเลยนี่พี่น้อง ดอกกระถางมันน้อยแล้วนะ พารวย พารวยแล้วก็กระถางนี้ เห็นปะ ก็จะมี งามหมู่บ้านยายบลกับเอฟเด้เขายังส่งมาบ่ฮอดหมู่บ้านก็เอฟไปสี่กระถาง นี่เป็นไม้มงคลหรอกพี่น้อง อันนี้สวย อันนี้เม็ดนี่ยังล่ะ คืนนี้ยังเนาะนี่เนาะมันนี่แดงบ่ โอ้ย หลายอยู่ เอาสิเปลี่ยนออกก่อนเปลี่ยนใส่มันเปลี่ยนกระถางออกก่อนพี่น้อง ไปตลาดมาไปส่งของไปซื้อของไปส่งของให้ลูกค้าแล้วก็ไปซื้อของใส่ นู่นนี่นั่นมาฮอดแล้วก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็สิมาเฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวยายบลเฮ็ดแล้วเดี๋ยวถ่ายไปอีกพี่น้องอ่ะส่ำนี้ก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วอันนี้ขยายออกได้ 5-6 กระถาง เปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อย นะคะ เปลี่ยนจากใส่ 4ใส่ 5เป็นใส่ 6แง่ขึ้นน้อยนึง ขยับไปเรื่อยแหละพี่น้องขยับไปเรื่อย สวย ออกดอก ออกดอกเขาต้องตัดดอกมันออก นี่ดอกเลยดอกมัน อันนี้เป็นวาสนาเก้าชั้นพะนะ ทางหน่อยๆก็เลยเปลี่ยนหน่อยเขา ทั้งครึ่ง สวยๆข้างบน หลายดิพี่น้อง เป็นไม้มงคลนั่นนี่ ทั้งนี้ก็จะเป็น <laughs> บางเยี่ยบนเอาไว้ ขุยมะพร้าวโปะแคตัด อันนี้ก็จะเป็น โป๊ยเซียน ขยายโป๊ยเซียนใหม่ทั้งนี้ ทั้งนี้ขยายโป๊ยเซียนพี่น้อง นี่เป็นกล้วยไม้ ด้านนี้ก็โป๊ยเซียน ติดเบิดละล่ะติดเบิดละยังตั้งแต่สิ แตกยอดแตกดอก หลายหลาก หลายสายพันธุ์ ล้อชื่นชมนี่เลยนี่นี่นี่แต่ว่าเหมือนกับมันเหี่ยวหรือมันเป็นพันธุ์นี่เองบ่ มันเป็นพันธุ์นี่เองบ่พี่น้อง ยังบานมาให้สุดอยู่ ยังบานมาให้สุดอยู่ชวนชม หลายต้นพี่น้อง อันนี้ก็อาจจะเป็นสีชมพูอ่อนหรืออหย่างประมาณนี้นี่กำลังออกดอก แต่ต้นนี้ต้นนั้นจะเป็นสีแดง ต้นนี้จะเป็นสีแดงเมื่อหลังจะได้ เอาบักฮุงออกอยู่นี่ ต้นบักฮุงต้นมะละกอนี่ นี่สวย นี่อันนี้อาจจะเป็นสีแดงนี่พี่น้องจะเป็นสีแดงแหละคิดว่า กำลังตูม โอ้ย โอ้ยผักอะยามเวียนกี่เหี่ยวแมวเตี้ยวนกจอกกระจิกดีดี ผักกวางตุ้งน้อยกวางตุ้งกระจ้อนนี่บนแต้มไว้นี่ อันนี้ โอ้ยเห็นตัวหนอนเลย หนอนกินใบพี่น้องหนอนกินดอก นี่เห็นหอดตัวหนอน เอา แสดงว่า เอาไอ้นั่นมาฉีดนี่มันไปอยู่ได้นี่เนาะ โอ้ยตายตาย หนอนกินดอก เดี๋ยวบนต้องจัดการมันก่อนพี่น้อง หนอนกินดอก กุหลาบยายบน <laughs> นี่ดิขยายออกมาพี่มือนี่ พี่น้อง กวักมรกต กวักมรกตแน่ ก็จะเป็นพวก อาโกนิมาเงินไหลน้องทองไหลมาสิโลทองน้ำแน่อย่างแน่พี่ เอาออกมาฟังพี่บัดนี้ หลาย เดี๋ยวพี่น้อง นี่สวนมันก็ร่มรื่น อิชิอิชิคือมานอนตากแดดเนาะนี่เนาะ อิชิ อิชิทำไมมานอนตากแดดอ่ะลูกฮะ เออแง่วสันเอ้ยเป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังคือมานอนตากแดด ฮะ ไปเขาหุ่มแล้ว ว้ายห่อนห่อนพี่น้อง เบิ่งมาลีลายายบุญกำลังติดตูมดอกสร้างหลางอยู่หมู่บ้านมาเก็บเอากำหนึ่ง มาเก็บเอากำหนึ่งไปใส่ตู้ให้มันหอม เอาละพี่น้องแล้วแล้วมือนี่ พอแล้วเมื่อย พอแล้วพอแล้วเหนื่อยเหนื่อย พอแล้วมือนี่เมื่อยแล้ว กุหลาบหอมหอม กุหลาบหอมมากเลย เอลอีหยังเขาคือกินแล้วอาหารคือกินแล้วฮะไปไปไป เอาสำนี่ละพี่น้อง